ลึกจัดคมจริงต้ององค์นี้นะแหมแทบจะล้มแชมป์ได้เลยนะครับ องค์นี้สำหรับหลวงพ่อปานขี่ไก่หางพวง ถือว่าเป็นพระที่สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นการเผาผ่านนะจะเผาเขาเรียกว่าเผาผ่านหรือว่าเผาสุกจัดนะครับ ตรงนี้นะครับจะเห็นเลยเป็น two-tone นะยิ่งเป็น two-tone เนี่ยยิ่งรอดจากพระอัดนะครับนะจริงๆพระอัดดินสีเนี่ยนะครับมันแยกออกอยู่แล้วนะครับ ก็แยกออกกันออกอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ายิ่งมีรอยการันตีนะครับของการ two-tone แบบนี้ยิ่งทำให้ดูง่าย โดยเฉพาะองค์นี้ครับผิวพรรณเนี่ยนะผิวพรรณเนี่ยต้องถือว่าพระผิวหิ่งๆเลยนะองค์นี้เจ้าของไม่อยากให้จับมากมายนะครับ เวลาจะจับจะดูเนี่ยต้องประคองเลยนะสำหรับองค์นี้ ถือว่าเป็นพระที่สวยมากๆนะสำหรับหลวงพ่อปานเอาหลักในการดูเนี่ยนะครับคือไม่อยากให้ดูที่ตำหนินะครับ ให้ดูจำที่โครงสร้างของพิมพ์ พระหลวงพ่อปานเนี่ยด้านหน้าเนี่ยเขาจะกว้างนะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยนะครับโครงสร้างด้านหน้าจะกว้าง ด้านหลังเนี่ยเขาจะแคบกว่านะครับ ดูจะแคบกว่า เนื่องจากว่าพระเนี่ยเมื่อกดพิมพ์แล้วเนี่ยต้องถูกเสียบนะครับ แล้วก็ยกขึ้นออกทางด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็จะแคบนะส่วนด้านหลังเนี่ยจะมีรอยปาดตรงรอยปาดเอียงรอยปาดเฉียงนะครับ ไม่เกี่ยวกันเพราะว่า ใช้มือปาดนะครับ ใช้มือปาดไม่ได้ใช้เครื่องจักร เพราะฉะนั้นไม่มีทิศทางที่แน่นอน ลายนิ้วมือเนี่ยนะครับก็คือการกดอัดดินลงไปนะครับพระหลวงพ่อปานเนี่ยบางองค์เนี่ยไม่สวยเนื่องจากว่ากดอัดแน่นไม่ได้ ถ้ากดอัดแน่นนะครับ มากเกินไปเนี่ยพระมันจะยกไม่ขึ้นนะครับ ก็คือจะถอดพิมพ์ไม่ขึ้น จึงบางองค์เนี่ยมุมเนี่ยต่างๆเนี่ยเขาจะด้อยหาย ถ้าองค์ไหนกดชัดๆนะครับ จัดว่าเป็นพระสวยเลยนะครับ อย่างองค์นี้นะครับถือว่าติดชัดจัดดีนะครับ แล้วก็ดูดีเนื้อเนี่ยครับเป็นเม็ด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 อย่างนี้นะครับ เนื้อเป็นเม็ดเม็ดหลังปาดแบบนี้นะครับ แล้วก็จุกเดิมๆนะครับ จุกเดิมๆแบบนี้ โอ้โหนะองค์นี้ ถือว่าสวยจริงๆนะหรือใครบอกว่าไม่สวยนะคอมเมนต์ได้นะครับนะสวยพิมพ์สวย ไม่สวยพิมพ์ไม่สวยได้เลยนะครับ